ไอ้ค่ะวาเลนไทน์ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ดีครับผมก็ ผมไปดินเนอร์มาครับผมไปกินข้าวก็
ตายเลยเหรอ
แล้วก็แค่นั้นแล้วก็ <clears throat> ตอนผมจำได้ว่าไปกินข้าวเสร็จปุ๊บกลับมาบ้านก็เอาช่อดอกไม้ให้คุณแม่ด้วยคือหมายถึงว่ามันเป็นสิ่งที่ผมทำอยู่แล้วทุกปีเพราะว่าด้วยความที่คุณพ่อผมไม่อยู่แล้วแล้วผมก็รู้สึกว่าทุกคนจะได้ดอกไม้ยกเว้นคุณแม่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยต้องทุกทุกทุกคือมันเป็นปกติอยู่แล้วของที่บ้านผมว่าทุกปีผมต้องซื้อดอกไม้สองช่อ
อย่าถามเรื่อง
ครับผมเพราะว่าผมมีวาเลนไทน์สองคน <laughs> ครับผม
เออ
อ่ะพอปีนี้เปิดตัวแล้วมีอะไรให้ คนพิเศษเราไหมคะ
ความพิเศษ
ก็ดอกไม้เหมือนกันครับผม
พอเปิดตัวมากขึ้น
อ่า
ดอกไม้เหมือนกับที่ให้คุณแม่ครับผมแต่ว่าเป็นคนละสีเฉยๆ
อ่า อืม
คนละสีเฉยๆครับ
เรียกว่าวาเลนไทน์นี้พิเศษกว่าปีอื่น
<laughs> ไม่ครับผมว่าก็ปกตินะครับผมก็แบบคืออย่างที่ผมบอกทุกปีผมจะมีให้คุณแม่อยู่แล้วแค่ปีนี้แบบเพิ่มขึ้นมาอีกช่อหนึ่งครับผม
จริงเขินไหมพอคนมาจับตามองเรื่องความรัก
คนโฟกัส
พอเปิดตัว
เรามากขึ้นเลย
เขินครับเขินมากก็อย่างแบบหลังๆเนี่ยจะมีการถามเรื่องนี้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหลังที่เราเปิดไปผมก็เขินทุกครั้งนะครับผมมันเนี่ยอย่างตอนเนี้ยผมก็ยังมีความแบบ
เออ
<laughs> มันแบบมันเขินครับผมใช่
คุยกันบ้างไหมสองคนน่ะกับแฟนน่ะคุยกันบ้างไหม
คุยคุยสิครับผม
เรื่องข่าวเรื่องข่าว
เออเรื่องแบบพอ
เรื่องข่าว
อ๋อ
เรื่องข่าว
คุยมันต้องคุย
มาถึง
<laughs> คุย
คุยสิ
พอแบบ
ก็
พอได้เปิดตัวไปได้คุยบ้างไหมว่ามันจะต้องมีกระแสอะไรอย่างเงี้ย
เออคนโฟกัสมากขึ้น
เออคุยบ้างไหมก็มีบ้างครับผมแต่ว่าไม่ได้เยอะมากมายแต่ว่าส่วนใหญ่ตอนเวลาคุยกันก็จะเป็น feel แบบเขินๆแบบเอ้ยไปพูดอะไรมานู่นนี่เห็นนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะแบบ เปล่า
เออคือจริงเขาเริ่มชินไหมกับการแบบเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ย
ชินไม่อะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ชินยากเหมือนกันนะแบบตอนจนถึงตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกว่าผมยังไม่ชินอยู่ดีในการที่แบบเออพอเรามีแฟนแล้วแบบทุกคนรู้อย่างเงี้ย
เออ
<laughs> ครับผม
ไอ้อย่างเขาเป็นคนนอกวงการอ่ะพอเขาต้องตกอยู่ในมุมมองทุกคน จับตามองเขาว่าเขาอึดอัดไหมเขาเบื่อไหม
อ่า เออจากที่ผมสัมผัสตอนนี้ก็ไม่นะครับผมยังไม่มีความรู้สึกนั้นจากที่ผมรู้สึกนะก็ยังโอเคอยู่ครับผม
อืม อืม เขาเข้าใจดีใช่ไหมกับการมีแฟนเป็นซุปตาร์อะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดว่าเข้าใจครับผมก็ต้องเข้าใจแล้วแหละ
เออ
เออ
<laughs> ครับผม
มีคนเข้าไปป่วนเขาบ้างไหม
เออ
เพราะหลายๆคนดาราพอเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยจะมีคนเข้าไปป่วนเยอะ
อืม เออผม จาก ข้อมูลที่มาถึงผมอะยังไม่มีนะผมแต่ว่าผมก็ไม่เคยเข้าไปถามจริงๆเหมือนกันแล้วก็หวังว่าจะไม่มีครับผมแต่ตอนนั้นณตอนนี้ยังไม่มีใช่ครับ
อ่า อ่า
อย่างของไอซ์เองมี inbox มาบ้างไหมฮะ
ไม่มีครับผมไม่มี
ไม่มี ไม่มีใครมาหวงมาอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ ถือว่าโชคดีไปเหมือนกันผมรู้สึกว่าไม่มีแล้วก็แบบทุกคนโอเคมากทุกคนน่ารักมากรวมถึงแฟนคลับผมเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนน่ารักมากๆก็เลยเหมือนยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบ
เออ
รักเขามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออครับ
หมายถึงแฟนคลับ
ใช่ใช่หมายถึงแฟนคลับ แฟนคลับแฟนคลับครับ
เออ แต่มันก็มีหลายคนที่บอกว่าอกหักแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำไงดีฮะ
เอออกหักแล้ว
ผมเห็นเยอะเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เป็นคอมเมนต์ที่ผมรู้สึกว่าส่วนใหญ่ตรงนั้นน่ะเป็นคอมเมนต์ที่ผมชอบอ่านเหมือนกันผมรู้สึกว่ามันตลกดี
เออ
มันมีเขาแบบเขาเก่งกันมากในการอะไรแบบเนี้ยเออ ผมแบบมีมันคือ ในคอมเมนต์มันจะมีแบบไอ้พวกรูปที่เขาแปะแบบเสริมมาแล้วก็มีแบบพวก GIF อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันแบบเออเขาหากันมาจากไหนมันตลกมากเลยเออผมชอบผมชอบ
เออ เออ เออแสดงว่าเราเช็คหมดใครคอมเมนต์แล้วเรารู้หมด
ครับผม ดูดูดูมันเป็นครั้งแรกไงเราก็มีความแบบประหม่าประหม่าตื่นเต้นแล้วก็แบบ
เออ เออ
ลงซะขนาดนั้นผมก็เออผมก็ขอดูหน่อยละกัน <laughs> ครับผม
เออ เออ
ครับ
แต่มีความคิดที่ว่าอยากไม่เปิดไหมคือหมายถึงว่าก็คบกันไปเรื่อยๆแบบ
มี
feel
เออมันจะ
อยากให้เป็นเรื่องส่วนตัว
ผมว่ามันจะมีช่วงที่เราแค่ไม่แน่ใจมากกว่าว่าแบบเอ๊ะแบบ คนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเออมันไม่ใช่ feel ว่าแบบเปิดไม่เปิดหรอกผมว่าแค่นั้นดีกว่าเพราะเอาจริงๆผมเอาจริงๆคือรู้สึกว่าถ้าเกิดเปิดไปแล้วไม่ใช่อย่างเงี้ยมัน ก็ยากนะมันหมายถึงว่ามันก็มีหลายๆหลายๆเรื่องที่เราต้องมาเคลียร์ต้องออกมาพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าคนนี้มั่นใจแล้วถึงได้
คือนะตอน มั่นใจแล้ว
ณ
กล้าเปิด
สำหรับณสถานตอนนี้ <laughs> ค่อนข้างครับผมใช่ใช่
ตรงนั้นคือกี่ปีแล้ว
โหโอ้โหคือผมมารู้จักกันมานานมากตั้งแต่มปลายเลยอะครับผมมันก็เลยเหมือนเป็นเรียกว่าอะไรแล้วก็สนิทกันด้วยครับมันก็เลยเหมือนเป็น relationship ที่มันอยู่กันมานานนะครับผม
ความรู้สึกมันมาเปลี่ยนตอนไหนไอ้
นั่นน่ะสิครับ <laughs> มันก็ช่วงหลังๆเนี่ยครับผมมันก็เลยเหมือนรู้สึกว่ามันแบบ ไม่รู้เหมือนกันมันมีอะไรทำให้เปลี่ยน
เอ้ ย
ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันเนาะแต่ว่ามันพอมันรู้สึกแล้วมันก็แบบ เอ๊ะทำไมเราถึงรู้สึกนะแต่เออเราแต่มันก็รู้สึกไปแล้วเราก็เลยปล่อยให้มันเป็นไป
อ่า
อ่าเรามีขอเขาไหมจริงๆ
<laughs> ครับผม
เอาตอนขอเขาเป็นแฟนอ่ะ
จากนั้นตอนนั้น
ไม่ได้ ไม่ได้มีอย่างนั้นอะไม่ได้มีการแบบเอ๊ะตกลงปรงอะไรอย่างเงี้ยไม่มันไม่ได้มีอย่างนั้นแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนแบบ
อ่า
จนถึงจุดจุดหนึ่งที่เราแบบอ่ะเขินกันไปเขินกันมาแล้วก็แบบโอเครู้แหละอะไรอย่างงี้ครับ
ตอนนี้ความสัมพันธ์ก็ happy
เรียกคำดิ
ก็ happy ดีไม่มี ปัญหาอะไร
happy happy ดีครับผมครับ
เอออ่ะงานบ้างงานบ้างตอนนี้ถ่ายภาพยนตร์อยู่
อ่ะ
ถ่ายอยู่ครับผมก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กำลังถ่าย ไปกับกรุงเทพต่างจังหวัดเรื่อยๆครับผม
นี่ถ่ายเรื่องอะไรไอ้ตอนนี้
อะไรนะฮะ
ถ่ายเรื่องอะไรอยู่ที่ไหน
เรื่องบุพเพสันนิวาส2ครับผมก็กำลังถ่ายอยู่กับ
เออใช่อ่า
พี่ๆทั้งหลายครับผมครับ
เออ เออ
<laughs> เอ้ยผมกลัวหลุดหลายๆอย่างมากเลยเรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ยมีคนพูดกับผมมาเยอะ
ต้องพูดเหรอ
อ่า
มากว่าแบบ
เอา
ระวังดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เป็นคนที่แบบ เออเป็นคนคันอ่ะคันปากตลอดเวลาผมก็เลยแบบก็เลยผมพยายามตั้งสติอยู่ครับ
แล้วในเรื่องนี้รับบทเป็นอะไร
แสดงว่า
ยังบอกไม่ได้
บอกได้ไหมบอกได้
บอกได้ไหมแล้วบ
ไม่ได้ครับไม่ได้
ทของเราในเรื่องจะเป็นยังไงบทของเราในเรื่องจะเป็นยังไงไม่ต้องบอกตัวละครบทของเราในเรื่องจะเป็นยังไง
ฮะ ตอนอะไรนะ
บทของเราในเรื่องจะเป็นตัวยังไง character
ในเรื่อง
เออ บอกไม่ได้จริงๆบอกไม่ได้จริง
เออยังเป็น
ไม่ได้
ยืนบอกว่าบอกไม่ได้อยู่
เป็นความลับ
ๆบอกไม่ได้จริง
ความลับ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
เอาไป ให้ไปติดตาม
เออ
ฝากติดตามด้วยครับผมก็ผมแต่ว่าผมรู้สึกว่า เออภาพสวยมากๆแล้วก็การที่เขาทำออกมาให้มันเป็นย้อนยุคเนี่ยมัน
อ่า
เดี๋ยว
เป็นอะไรที่
พูดเลย
แบบผมเห็นแล้วผมรู้สึกว้าวสวยงามแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันอลังการมันน่าจะดีมันน่าจะดี
อ่าก็ได้
พอต้องย้อนยุคกลับไปใส่เสื้อผ้าอะไรแบบสมัยนู้นอะไรเงี้ยเกรงๆบ้างไหมเพราะเราก็ได้หน้าฝรั่งอะไรเงี้ย
ครับ เอ๊ะ
อันนี้ก็พูดไม่ได้เหรออันนี้ก็พูดไม่ได้เหรอ
ผมไม่รู้มัน
ทำไมพูดไม่ได้หมดเลย
อ่ะยังเป็นความลับยังเป็นความลับ
เป็นความลับเป็นความลับ
อ๋อเป็นความลับด้วย
เดี๋ยว รอดูแล้วกันว่าเสื้อผ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเสื้อผ้าจะเป็นยังไงมัน
อ่าโอเค อ่า
เอาเรื่องที่พูดได้
ไม่ธรรมดาแน่นอนไม่ธรรมดาแน่นอน
อ่า
เออ
อ่ะแต่มีเรื่องที่พูดได้
อ่ะ ล่าสุด
มีเสน่หาไปออนที่จีน
อ่าใช่
เอ อยังไงยังไงพูดสิ
เออ
ครับผมก็เอาจริงๆเอาจริงๆ
เตรียมมา
เรื่องเนี้ยผมก็เพิ่งรู้ไม่นานเหมือนกันผมก็รู้สึกว่าเออดีใจมากๆมันเป็นเหมือนครั้งแรกๆเลยบ้างของเราที่เราได้แบบไปของจีนจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกตื่นเต้นครับผมเราก็ไม่เคยมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ฝากด้วยครับผมฝาก
เป็นเพราะฐานแฟนคลับที่จีนเราแน่นปะเราก็เลยเลือกละครของเราไปออก
แฟนๆ เออ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางผู้ใหญ่เขาตัดสินใจยังไงแต่ว่าผมก็รู้สึกดีใจครับผมที่ละครของเราถึงแม้ว่ามันจะจบไปแล้วรอบนึงแต่ว่ามันก็ยังจะไปฉายที่ประเทศอื่นๆอีกอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้ก็คือได้ฐานแฟนคลับที่นู่นเพิ่ม
ใช่ครับผมก็หวังว่าจะมีคนรักคนชอบกันมากขึ้นครับ
ต้องเปิดเวยป๋อไหมคะหลายๆ
มีโอกาส
อะไรนะครับ
คนพอมีละครที่จีนออนต้องเปิดเวยป๋อ
แอปพลิเคชันจีน
ณตอนนี้ยังไม่ได้ไปคิดไปถึงตรงนั้นครับผมแต่ว่าก็ในอนาคตก็ไม่แน่
อ่า อ่า
มาอีกเรื่องหนึ่งโค้ดแลบจะใกล้ฉายเลยเนาะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างครับ
ใกล้แล้วครับผมใกล้แล้วก็ทุกๆวันนี้ก็เป็นการเรียกว่าอะไรอะระหว่างถ่ายบุพเพไปด้วยแล้วก็เป็นการโปรโมทก็แสบไปด้วยผมก็ทำสลับกันอยู่ระหว่างสองเรื่องนี้ครับผมก็อยากจะฝากทุกคนไว้ด้วยครับผมมันใกล้ใกล้มากๆแล้วแต่ว่าตอนนี้เหมือนว่าวันจะยังไม่ confirm ซะทีเดียวก็ถ้าเกิดรู้เมื่อไหร่ผมจะมาประกาศให้ทุกคนได้ทราบ เลยทันทีแต่ว่ามาภายในปีนี้แน่นอนแล้วก็ใกล้แล้วมากๆครับผมก็ตอนนี้ก็คือเหมือนแค่รอทำทุกอย่างเสร็จแล้วก็ on หวังว่าทุกคนจะได้ดูหนังเรื่องแรกในชีวิตจริงๆที่มันเหมือนเป็นแบบที่มันเหมือนตั้งแต่ผมเข้าวงการมาผมก็มีความฝันอยู่ไม่กี่อย่างทำเพลงขึ้นคอนเสิร์ตอยากเล่นหนังอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นเหมือนเช็คหนึ่งอย่างที่แบบ ใหญ่มากๆในชีวิตผมที่มันออกไปแล้วผมก็อยากจะฝากทุกๆคนไว้ด้วยครับ
ในมุมของเรามันน่าสนใจยังไงสำหรับหนังเรื่องนี้
คือผมรู้สึกว่า หนังเรื่องเนี้ยมันจะมีความถ้าเกิดแบบทุกคนได้เห็นถึงโปสเตอร์ได้เห็นถึง trailer ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยมันเอ้ย trailer ยังไม่ออกแต่ได้เห็นแบบโปสเตอร์ได้เห็น mood อะไรต่างๆของมันอะทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นแบบหนังผีน่ากลัวหรือเปล่าแต่แบบมันแบบน่ากลัวเกินไปหรือเปล่าสำหรับคนที่กลัวผีจะดูได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า มันเป็นหนังที่แบบ มันโอเคมันเกี่ยวกับผีจริงแต่ว่ามันคือหนังที่จะเน้นไปทางความเป็น buddy ของผมกับพี่ต่อแล้วก็ความแบบที่เราจะแบบมาสืบสวนสอบสวนความตื่นเต้นในการทำภารกิจทำ mission เพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่ามันจะเป็นอีกแนวหนึ่งเหมือนกันที่แบบค่อนข้างใหม่ที่อยากจะให้ทุกคนรอติดตามว่าแบบมันจะมีความตื่นเต้นมากกว่าความแค่กลัวผีมันจะมีความตื่นเต้นในการลุ้นที่เราจะทำภารกิจนี้ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
คนก็คาดหวังกันเยอะกดดันไหมฮะ
เออกดดันไหม ก็ผมรู้สึกทุกครั้งว่าทุกครั้งที่เรากลับมาคิดถึงมันอ่ะเราจะกดดันนะผมแต่ว่าเหมือนทุกๆวันนี้เราไม่ได้มีเวลาให้ไปคิดเยอะขนาดนั้นเราแบบเราทำงานอย่างเดียวเราก็เลยเหมือนโชคดีไปครับที่เราเอาสมองไปไว้ไปคิดอย่างอื่น <laughs> ครับผมเออครับ